สวัสดีครับ มาดูผลงานวันนี้นะครับ เหรียญแรกนะครับ เป็นเหรียญ อัลปาก้านะครับอัลปาก้าแรงครูปี 60อันนี้น่าจะเป็นไม่ทองแดงก็นวะนะครับ เป็นงานหน้ากาก อ๋อ กรรมการ โค้ดกรรมการนะ เลขโค้ด 311 จมูกโด่ง อันนี้ตัวถ้าเป็นตัวอัลปาก้าอย่างเดียวก็ประมาณอยู่ 1,300 1,400 แล้วนะ อันนี้เป็นงานหน้ากากโค้ดกรรมการ เอาไวๆนะ เอา 1,800 บาทนะครับ 1,800 บาท แรงครูนะครับ ปี 60 สิทธิ์มีครูปี 65 หนุมานนะครับ เอา 600 บาท นี่กล่องเดิม นี่เป็นปี 64 สายฝน นี่เป็นบล็อกสายฝน 64 บล็อกสายฝนเอา 800 บาท พุทโธน้อยครับ ปี 11 นะครับ มวลสารแม่ชีกุหลาบ เก่านะครับ ผสมมวลสารเก่าของแม่ชีกุหลาบ ใต้ฐานตัวอนะครับ สร้างปี 2511 นี้เอา 600 บาท เหรียญหลวงพ่อกวยปี 34 นะฮะ เหรียญย้อนยุครุ่นแรก ที่ออกเป็นเหรียญย้อนยุคของวัดนะครับ ปี 34 สวยๆ ต้องมี 4,000 นะเหรียญนี้ มีตะกันที่มุมขวานิดนึงนะ เอา 2,500 บาท จมูกโด่งปรี๊ดเลย 2,500 ของเก๊เยอะมากนะครับ <coughs> อันนี้เป็นนางกวักหลวงพ่อกันนะ นางกวักงาแท้หลวงพ่อกัน งาฉ่ำนะ สินสวยๆ งาฉ่ำๆ เอา 1,300 บาทแล้วกัน ตอนแรกอยากได้สัก 1,500 นะ เอาไวๆนะ 1,300 บาท ตรงนี้เป็นนางกวักปีเนียมนะครับ อันนี้ตีได้3ที่นะพระแท้นะตีได้หลวงพ่อกันหลวงพ่อกวยแล้วก็หลวงพ่อมุ้ยนะครับ แต่อันนี้ได้จากนครสวรรค์นะเราว่าเป็นหลวงพ่อกันนะ ก็เอาไป700 บาทนะครับนางกวักงาแท้เป็นปีเนียมนะครับ นางกวักหลังปีเนียมเอา700รูปถ่ายหลวงพ่อพรหมนะปี14นะครับ หลังผ้าขาวม้า อันนี้ทันตัวนะครับ ไม่มี ถ้าคมกว่านี้ ต้องมีดแล้วนะครับไม่มีคมกว่านี้แล้ว นี่เอา 1,500 บาทแล้วกัน แนะนำให้ไปเลี่ยมใหม่นะครับเพราะพลาสติก เป็นรูไม่รู้ว่าโดนอะไรเจาะ 1,500 บาท หนุมาน หลวงปู่คำบุ หนุมานหลวงปู่คำบุ เอา500 บาท เหรียญทูลเกล้าหลวงพ่อพิงค์นะครับวัดโบสถ์กงธนู เอา600 บาท ตะกรุดหลวงพ่อทบนะครับสามกษัตริย์ ประมาณ5 นิ้วนะครับตะกรุด5 นิ้ว หลวงพ่อทบสามกษัตริย์ ไนลอนนี่ ซีดเลย สภาพใช้มานะครับ มีร่องรอยการใช้ ตะกรุดสามกษัตริย์หลวงพ่อทบ เอา 2,500 บาทนะครับหนักมาก อันนี้เป็นตะกรุดหลวงพ่อคำนะครับอันนี้ก็สามกษัตริย์เหมือนกันนะ ตะกรุดสามกษัตริย์หลวงพ่อคำเป็นตะกรุดยุคต้นนะตุกต้นที่หลวงพ่อเริ่มทำนะ เป็นสามกษัตริย์ หลวงพ่อคำ ชาติสุโขนะครับวัดสุวรรณรัตนาราม นครสวรรค์นะครับ มหาอุดนะกันปืนกันระเบิดได้นะของวัตถุมงคลหลวงพ่อนะครับ อันนี้เอา 3,000 บาทนะ 3,000 บาท สนใจรายการไหนก็ติดต่อมาได้นะครับ ช่องทางเดิมนะครับ Line ID ACALLETE นะครับ หรือโทรหรือค้นหาจากเบอร์โทรนะครับ 0967276947 นะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ